ช่วงนี้บริเวณ ตามท้องถนนของวังเวียงก็จะ เงียบเหงาไปนิดหนึ่งเพราะว่าเป็น ช่วง ย่างเข้าหน้าฝน ก็จะเป็นช่วงเดือนพฤศจิกาธันวา นักท่องเที่ยวทั้งชาวไทยชาวต่างชาติก็จะ มา เที่ยวที่วังเวียง เป็นจำนวนมากนะครับ วังเวียงในปัจจุบันนี้ที่กลางดอน รัฐบาลก็จะไม่ให้มี การเสพดนตรีนะก็คือ มี ดิสโก้ อยู่บริเวณ กลาง น้ำซอง เพราะว่ารัฐบาลเขาตระหนัก กลัวนักท่องเที่ยวชาวต่างชาตินะครับ เข้ามามั่วในเรื่องของยาเสพติด เขาเลยสั่งปิดโดยเด็ดขาด ถึงแม้จะไม่ใช่ช่วงหน้าท่องเที่ยวแต่ก็ จะมีนักท่องเที่ยวชาวต่างชาติ มาเที่ยวพอสมควร วันนี้ผมนั่งรถมาก็ มีชาวต่างชาตินะครับ มาเต็มคันรถคงจะเป็นผมคนไทยคนเดียว ที่มาในวันนี้ เพราะส่วนใหญ่ คนที่มานะครับก็จะไปนั่งรถตู้ หรือรถบริการขนาด 40 ที่นั่งนะครับอยู่บริเวณ หน้า สนามกีฬา หรือตรงข้ามกับ สภาวัฒนธรรมหรือศูนย์วัฒนธรรมแห่งชาติของ นครหลวงเวียงจันทร์ ก็จะเป็น บริการของนักท่องเที่ยว วันนี้ผมจริงๆแล้วไม่ได้ตั้งใจที่จะมา ก็คิดว่าจะกลับเข้าไปที่อุดร เพื่อน ไม่ได้ ไปหาหมอ ผมก็เลย ได้ มาที่วังเวียง เพราะว่าพรุ่งนี้ อย่างน้อยกว่าก็จะเข้ายาคีโม เกี่ยวเรื่องโรคมะเร็งก็คงประมาณ ทุ่มสองทุ่ม ถึงจะ ได้ ออกจากโรงพยาบาลศูนย์มะเร็งผมก็เลยถือโอกาสมาเที่ยวที่วังเวียง แล้วก็จะเดินทางกลับ ตอนเช้า นี่ก็คือบรรยากาศ ในถนนคนเดินที่ชาวต่างชาติ มักจะเดินทาง แล้วมาเที่ยวนะครับ ค่าที่พักนะครับในช่วงนี้ก็ค่อนข้างจะ ถูกมาก โรตีนะครับเป็นสินค้า ที่ เขา ทำไว้ ต้อนรับนักท่องเที่ยว นักศึกษาน้อย เฮียนระดับใด
จบม.6 แล้วเนาะ
จบม.6 ละ
จบม .7
ปีหน้าม .7
อ๋อม.6 ม.7
แต่ม
แล้ว
.7 อยู่ลาวคือกับม.6 อยู่ไทย
อ๋ออยู่ไทย แล้ว อยู่วังเวียงเขามีมหาวิทยาลัยบ่ พวกลูกหลานต้องไปเรียนอยู่ไหน
อยู่เวียงจันทน์
อยู่เวียงอ๋ออยู่เวียง
บ่สถานี
ไปเรียนเนี่ยเป็นทุนเฮาหรือเป็นทุนของรัฐบาล
เฮ้ยอยู่รัฐบ่
บางที่ก็ทุนเราเอง บางที่เซ็งได้ก็ได้ทุนอันของ
อ๋อ ที่ผมได้คุยกับลูกหลานรุ่นลูกเลยฮะ ตอนนี้เรียนอยู่ม.6 แต่ม.6 ที่นี่ก็เทียบ กับไทยก็คือม.5 ม.7 ก็คือม.6
เพิ่มระดับ
เมื่อวานนี้ก็เจอ ลูกหลานแถวซำเหนือ เชียงขวาง เห็นได้ทุนของรัฐบาลมาเรียนที่นครเวียงจันทน์ แต่วันนี้ต้องชมเชยแล้วว่า คนที่อยู่ใน เวียงจันทน์หลวงพระบางปากเซ วังเวียง แม่ค้าพูดภาษาอังกฤษได้หมด เว้าปากฝรั่งเลยเบิด
ปากฝรั่ง
โอ้ยอยู่ไทยแล้ว ยักษ์นี่เก่งเบิด ตุกตุกสกายแลบนะก็พูดได้ แต่ที่นี่เก่งมาก พูดภาษาอังกฤษป๋อเลย เข้าใจหลาย นี่ก็คือบรรยากาศแล้วก็คุยกับลูกหลาน เป็น ของว่างยอดฮิตนะ โรตี โรตี ครับ ก็จะพาชมบรรยากาศ ตามถนนต่างๆของ ที่วังเวียงนะฮะ ก็จะมีส่วนหนึ่งก็คือ ชาวต่างชาติ มาร่วมธุรกิจกับชาวลาว โดยใช้ชื่อของชาวลาว อันโรงแรมนี้
ไป
อิน
เฮือนแล้วบ่ทันมา
อย่างก็อินลาบ่
บารมี
ฮะ
อินลาบารมี
อ๋ออินลาบารมี
คือกันตัวนี้ตัวนี้
บอล อ๋อเป็นเจ้าเดียวกันบ่ฮะ มื้อมาขึ้นรถกันมาขึ้นอยู่นี่บ้านเอาไปอุดรนะ อ๋ออุดรต้องมาซื้ออยู่นี่ป่ะ อ๋อซื้ออยู่นี่
ก็แม่นของเพิ่นคือกันเดียว
อ๋อ
โอ้ยไปทางไหนมาเด้เนาะ
เก็บไหมลูกเอ้ย
เจ้าของสัมปทานรถ อุดร วังเวียง ก็จะเป็น เจ้าของทั้งที่พัก ทั้ง รถโดยสาร ผมได้คุยกับ เจ้าของบริษัทบอกว่าจริงๆแล้วจะมี วันละ2 เที่ยวแต่ช่วงนี้มันไม่ใช่เที่ยวหน้าท่องเที่ยวก็เลยลดลงมา เหลือแค่1เที่ยวในช่วง 10 โมงเช้า